ครับพี่ของพี่มาถึงแล้วนะโอ้แพ็คมาดีมากเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยว ขออนุญาตถ่ายคลิปไว้ไปทำ รีวิว ให้เพื่อนๆ FC ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าแพ็คแบบนี้ แพ็คดีปลอดภัยนะครับพี่ อ่ะนี่ครับ สินค้าของเครื่องซ่อมของพี่ เรียบร้อยดีนะครับพี่ปลอดภัยดีเลยโอ้โหดูดิ กระดาษหนาแบบเนี้ยชัวร์นะครับ ดีมากเลยนะครับเหมือนกล่องที่ส่งมาจาก ต่างประเทศเลยนะ ต่างประเทศนี่พวกนี่เลยนะพวก USA พวก ของที่มาจากต่างประเทศเลยนะครับเนี่ยกล่องเขาจะแน่นหนาแบบเนี้ยดีมากเลย นะครับโอเคครับพี่เดี๋ยวผม เช็คแล้วผมแจ้งรายละเอียดพี่ไปนะครับพี่รอผมหน่อยนะตัวนี้ งานมาต่อคิวกันเยอะเลยตอนนี้นะครับ แต่ว่าไอคิวซ่อมเนี่ยเดี๋ยวเราซ่อมไปตามคิวอยู่แล้วแต่ว่า เดี๋ยวผมจะเช็ครายละเอียดให้ก่อนว่าอาการเสียมันเป็นยังไงแล้วก็ สรุปค่าใช้จ่ายกัน นะครับก่อนซ่อมนะครับ พี่เดี๋ยวผมเช็คแล้วผมแจ้งไปนะครับพี่ ครับสำหรับงานซ่อมทุกชิ้นเลยนะครับเวลาส่งมาหาเราเนี่ย ถ้าเราไม่มั่นใจเรื่องว่ามิกเนี่ยหม้อแปลงเนี่ยมิกเนี่ยมันใช้ไฟกี่โวลต์เนี่ยเราจะยังไม่เสียบไฟเช็คเลยนะ จนกว่าลูกค้าจะตอบเราชัดเจนว่ามิกตัวนี้ใช้ไฟเท่าไหร่นะ ตัวนี้ใช้ไฟยังไงใช้ไฟบ้านได้เลยหรือว่าเป็นไฟ110นะส่วนตัวนี้มีข้อสงสัยอยู่หม้อแปลงตัวนี้ ว่ามันใช้ไฟ220 โวลต์บ้านเราหรือว่าต้องผ่านหม้อแปลงไฟ110นะครับตัวนี้ถามเจ้าของเครื่องไปแล้วเดี๋ยวรอเจ้าของเครื่องตอบนะครับ ตัวนี้ถ้าให้ผมดูคร่าวๆก็คือเหมือนโดนแปลงมาแล้ว หม้อแปลงจะรู้สึกมีบวมๆแน่นๆนิดนึงพอพัน หม้อแปลงใหม่อ่ะจากไฟ110อ่ะของเดิมน่าจะเป็นไฟ110เห็นไหมครับมีรอยขีดค่าออกตรงนี้ นะครับตรงนี้ ใช้คัตเตอร์กรีดออกเลยนะครับตรงนี้น่าจะเป็นไฟ110อยู่ตรงนี้ แล้วคาดว่าน่าจะพันแล้วพันเป็น220แล้วนะครับมันก็เลยดูแน่นๆปูดๆนิดนึงตรงนี้นะครับ หม้อแปลงมันจะใหญ่ขึ้นนะพอพันเป็น220นะครับตัวนี้ก็จะเห็นเลยว่าไฟออกมาเป็น18โวลต์ 18.4 โวลต์ AC 0 18.4 โวลต์ AC ก็คือ18 0 18 นั่นแหละตัวนี้นะ เข้าเป็น AC ออกเป็น AC นะตัวนี้นะครับ เข้าอาจจะเป็น220หรืออาจจะเข้าเป็นไฟ110นะครับแล้วก็ไฟที่ออกมาก็เป็น18 18 0 18นะครับตรงนี้ ตัวเนี้ยผมประเมินไว้ว่าเป็นแบบนี้แต่ว่าเราห้ามมั่นใจเด็ดขาดถ้ายังไม่ได้คำตอบจากลูกค้านะห้ามเลยนะตรงนี้ ห้ามเทสเลยนะ อันนี้เดี๋ยวก็ไปรอคำตอบจากลูกค้าก่อนผมถามไปแล้วนะครับรอลูกค้ารอเจ้าของเครื่องตอบนะครับ ครับพี่ผมเช็คให้ ค่อนข้างละเอียดแล้วนะแล้วก็มั่นใจแล้วนะครับว่า มิกพี่ไม่มีปัญหาเลยนะคือมันใช้ได้ปกติเลยนะผมเช็คกับทุกช่องใช้โอเคเลยนะปกติเลยนะครับ
ที่แน่ๆคือดูคลิปนี้นะ
ที่พี่ว่าสอง ฝั่ง L ไม่ค่อยออกนะฮะ แล้วก็ขยับขยับมันก็ออกไม่เจออาการเลยนะครับที่ไม่ออกคือออกปกติเลยนะครับ
ไม่ชัวร์ไม่ชัด
สัญญาณนะ
ดูอีกรอบนึงก็ได้นะคะสำหรับคลิป
ครับ แล้วก็วิธีการใช้ mix ตัวเนี้ย หรือ mix ทุกตัวเลยนะผมแนะนำไว้แบบนี้นะไอ้พวกปุ่มโซโล่เนี่ยห้ามกดค้างไว้นะครับ เห็นไหมเนี่ยเวลาเรากดปุ่มโซโล่ปุ๊บค้างไว้เนี่ย อันนี้คือช่องที่มีสัญญาณใช่ไหมครับมัน ปุ่มโซโล่เนี่ยปุ่มโซโล่หรือปุ่ม PFL เนี่ยมันเอาไว้เช็คสัญญาณเข้าออกนะครับPFL เนี่ยไว้เช็คสัญญาณเข้านะครับ เดี๋ยวนะ เสียงก่อนครับเสียงหาย
มองว่าสวยหรู แต่ในความจริงมันมีความเครียดอยู่ นะ
อย่างช่องนี้มีสัญญาณเข้านะไอ้ปุ่มโซโล่อะพอเรากดปุ่มโซโล่ปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้เอาสไลด์ขึ้นนะครับเรากดปุ่มโซโล่เนี่ย ไฟมันก็จะโชว์เห็นไหม แต่ถ้าเราไปกดปุ่มโซโล่ในช่องที่ไม่มีสัญญาณ มันก็ไม่ขึ้นเห็นปะ ตัวเนี้ยมันไว้เช็คสัญญาณว่า สัญญาณไอช่องที่เราเสียบอะมันมีสัญญาณเข้าออกเข้าไหมเข้าแรงไหมเข้าแรงไปไหมถ้าแรงไปขึ้นจนสีแดงก็เบา volume gain ลง อันนี้นะเพราะฉะนั้นไอสวิตช์โซโล่เนี่ยห้ามกดค้างไว้เมื่อสักครู่มีสวิตช์ PFL เนี่ยตัวเนี้ยกดค้างไว้นะครับPFL มันกดค้างไว้พอกดค้างไว้แล้วเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวให้ดูนะครับ พอเราเร่งสไลด์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Club
เร่งสไลด์ช่องที่มีสัญญาณเสียงออกเห็นไหมครับเสียงออก
No Limit และความ No Limit วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึง
เสียงออกแต่ไฟไม่ขึ้นเห็นไหมครับไฟ LR ไม่ขึ้นเห็นไหม
อาชีพที่มันก็ทรงเสน่ห์มาเนิ่นนานเลยอาชีพเป็นเทรดเดอร์
ถ้าผม เนี่ยถ้าผมกด
แต่
AFL ตัวนี้ออกปุ๊บ
คำถามก็คือ
ไฟขึ้นเลยนะ
ถ้าอยากจะเป็นเทรดเดอร์วันนี้
ไฟขึ้นเนี่ย
ยังจะสามารถ
เป็นไฟขึ้นโชว์
ได้ใหญ่ ๆ เหมือนอย่าง
ชุดสไลด์ตัวนี้นะ
รุ่นที่เขาผ่านมาหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าเทรดเดอร์การเทรดระยะสั้น
สไลด์ตัวนี้นะครับ ถ้าเราไปกด
ใช่การพนันอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่า
AFL ปุ่มนี้บ้างก็ได้
วันนี้ทรายก็เลยจะมาถามคนนี้เลยนะคะ
เห็นไหมไฟมันจะ
คือคุณ
ไฟ ไอช่องที่เราใช้งานมันจะไม่ขึ้น
ซันกระทรวงจารุศิระประธานเจ้าหน้าที่บริหารซูเปอร์เทรดเดอร์รีพับลิกจำกัดค่ะสวัสดีค่ะพี่ซัน
ถ้าเราไปกดอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ แล้วก็ไม่ขึ้นเห็นไหม นะครับ แล้วก็ ถ้าเราไม่กด
สวัสดีครับน้องทราย
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้เวลากับเรามาที่
ตัวนี้ ถ้าเราไม่กดตัวนี้นะครับ
Money Club ค่ะ เพราะว่าวันนี้มีคำถามที่แบบ
ไฟนี่ก็จะไม่ขึ้นด้วย
ตั้งใจจะถามพี่ซันเลย
นะครับ
มันเป็นคำถามที่อยากรู้มานาน
สำคัญเลย
ได้เลยครับทุก
พี่ซัน
เราต้องกด
คะ
คำถามครับ
ชุดนี้นะครับที่เขียนมิกเนี่ยมันเป็นการเลือกใช้
อยากรู้ค่ะว่า ทุกวันนี้เนี่ยถ้าอยากจะทำเป็นเทรดเดอร์
ตัว VU นะครับ
เรายังมีโอกาสที่จะแบบ
ตัวเนี้ยต้องกด
ขยายพอร์ตจากแบบเล็กๆหลักแสนละกันไปเป็นแบบหลายหลายล้าน10
เพื่อเราที่จะได้ดูไฟ VU นะครับ
ล้านอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอย่างรุ่นก่อน
อันนี้เรื่องของไฟ VU ก่อนนะครับแล้วต่อไป เดี๋ยวสรุปยาวเลย ผมเช็คทุกช่องแล้ว สัญญาณปกติดีโอเคเลยครับพี่นะ
ที่ไม่มีทั่วโลกนะครับ
เนี่ย
ประเทศที่มีตลาดหุ้นเนี่ย
แล้วก็ที่พี่บอกว่า ช่อง15 16นะเดี๋ยวผมเช็คให้ ช่องที่15 15ก่อนเอา จากโทรศัพท์ พี่เปิดจากโทรศัพท์นะ15 16นะครับ15 16เปิด gain เท่ากัน15 16เปิด gain เท่ากัน
คำ
เนี่ยครับ
น้ำมันข้าวสาลี
นี่16
ข้าวโพด
อันนี้15
มีทั่วโลก
แต่เวลาพี่ใช้พี่จะแพนซ้ายขวาใช่ไหมเราแพนซ้ายขวาปึ๊บ
ประเทศไทยครับ NASDAQ Future Dow Jones Future Hang Seng Future Nikkei Future
15 ใช่ไหม 16 15 16
FTSE Future มีทั่วโลก ตลาดคู่เงินนะครับตลาดคู่เงินเช่น
15 16
USD JPY
เราดูเอ้ยทำไมไฟขึ้นไม่เท่ากันทำไมไฟขึ้นไม่เท่ากันไปดู
USD PHD มีทั้งโลก
ตรงนี้ครับ
นะครับตลาดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ก็อาจจะตลาดวายไปแล้ว
ไอชุดนี้ผม กดส่งไปแค่
แต่ก็มีสกุลทั้งเอาคอยอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
mix แต่อันนี้ผมกดส่งไปทั้ง mix ทั้ง sub
นะครับ
นะ
เพราะฉะนั้นคือ money มัน never sleep ถ้าเราใช้โมเดล
มันแรงกว่าผมกด sub ออก
asset rotation เนี่ยเราจะเห็นว่า
ส่งไปแค่ mix นะครับ
ถ้าเราเอาเงินไปวางไว้ถูกจุด โอกาสในการทำกำไร
แบบนี้โอเคละเท่ากันละเห็นไหม
มีทั้งโลกและตลอดเวลา
แล้วทำยังไงเราถึงจะรู้ว่าเราเอาเงินไปวางไว้ถูกจุดล่ะคะ
นี่นะครับ ผม test ให้นี่ครับผมชอบ
ถ้าเกิดจะสรุปนี่คืออาจจะต้องใช้เวลานานครับ
test แบบนี้นะครับ ว่ามีอะไรสกปรกมีอะไรหลวมไหม
แต่หลักๆคือเราจะไปซื้อตัวที่มัน
เนี่ยนิ่งเลยชัดเจนเลยไม่มีอะไรเลยครับ
กำลังขึ้น ซื้อตัวที่แพงเพื่อไปขายแพงกว่า
mix ตัวนี้นะ
แต่จะไม่ซื้อตัวที่ถูกเพื่อไปขายถูกกว่า
ทีนี้ผมสรุปให้แบบนี้ เดี๋ยวน่าจะต้องส่งกลับโดยที่ว่าอาจจะไม่ได้ทำอะไรเพราะว่ามันไม่ได้เสียอะไรนะตัวนี้ก็กรณีแบบนี้ก็ จะไม่มีค่าเช็คไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับก็จะมีแค่ค่าส่งกลับอย่างเดียวนะครับก็คือผมกลัวว่า พี่ต้องไล่ดูว่าจาก mix ของพี่เนี่ยออกไปเจออะไรบ้างนะ หนึ่งคือสายสัญญาณเลยที่ออกจาก mix ตัวนี้นะ สายสัญญาณเอานะที่พี่เสียบจากชุดนี้นะพี่ดูสายสัญญาณว่าโอเคไหมปกติไหมแล้วสายเส้นนี้ออกไปเข้าอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับพี่ต้องไปไล่ตรงนั้นดู นะครับคิดว่าน่าจะเป็นที่อุปกรณ์ตัวอื่นนะครับโอเคครับพี่ผมสรุปให้ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวคุยกันต่อในไลน์ครับ
ต่อแถวบาท50
อ๋อ
แต่ซื้อไป70ล้านหุ้น
ครับพี่เดี๋ยวเอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมทำอันนี้ให้เดี๋ยวผมคลีนในจุดที่ คิดว่าน่าจะเกิดอาการตามที่พี่บอกนะแต่ผมไม่เจอนะอาการนี้แต่เดี๋ยวผมจะทำไปให้ แล้วก็พี่ลองเอากลับไปใช้งานดูแล้วก็ทำตามที่ผมบอกนะครับก็ไปไล่เช็ค ว่า ไอ้ที่ออกจากชุดเนี้ยรวมทั้งสาย2เส้นเนี่ยนะที่ออกไปเนี่ยเช็คสายด้วยแล้วก็สายเส้นเนี้ยไปเข้าอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วพี่ก็ไปเช็คดูว่า อุปกรณ์นั้นๆน่ะมีปัญหาไหมนะครับ น่าจะเป็นที่อุปกรณ์ตัวอื่นมากกว่านะครับเพราะว่ามิกของพี่เนี่ยค่อนข้างปกติดีเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่เจอปัญหาเลยนิ่งเลย
ตอนนั้นไปเที่ยวอังกฤษคือเซ็งมาก
อืม
แล้วพอไปถึงอังกฤษเนี่ย
ไม่มีความรู้สึกว่าสกปรกอะไรเลยนะครับรู้สึกว่าโอเคดีเลยนะครับ
คือไม่ได้เที่ยว
ช่องที่หนึ่งนะที่พี่ว่าชัดเจนนะช่องที่หนึ่งนะ
อืมค่ะ
เสียดาย ไปนั่งตรงแถว
เห็นไหมช่องที่หนึ่ง
เวสต์มินสเตอร์ครับมันจะมีแม่น้ำแถวลอนดอนไออ่ะ
อืม อืม
เรานั่งมา5 ชั่วโมงเราไม่ได้เลยกับการคิดวนไปวนมา
นะครับ
เรารู้สึก
สไลด์ก็ดีเลย
ไอสิ่งที่เรา
ลื่น
แล้ว
นะครับ ไม่มีคอกแคกเลยสวิตช์เนี่ย
ต่อให้เราจะร้องไห้เสียใจ ครวญมันก็ไม่กลับมาแล้วเพราะฉะนั้นช่าง
ปกติถ้าสวิตช์สกปรกนะ เคาะอย่างเงี้ยหายละ เคาะเนี่ยหายละ
มันเหมือนกับปลดล็อกครับ
เคาะเนี่ยหายละ
มันป๊อกทีเดียวเอาใหม่
เขย่าเงี้ยต้องเสียงต้องหายแล้วถ้าสกปรกนะ
เพราะว่าเราอะ เริ่มต้นจากพอร์ตแค่ 200,000 บาท
ถ้ามีอะไร หลวมมีอะไรช็อตนะถ้ามี
เรายังทำพอร์ตขึ้น100 ล้านได้จนมาเสีย 50 ล้านได้
ขาไหล่หลวมอะไรพวกเนี้ยนะ เนี่ยไม่เป็นเลย
เพราะฉะนั้นคือ
นะครับ
วันนี้เราไม่ได้กลับไป 200,000 บาท
โอเคครับพี่ผมสรุปแบบนี้นะพี่ลองเอากลับไปใช้แล้วก็ลองเช็คตามที่ผมบอกนะครับก็สรุปตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับมีค่าส่งกลับตามจริงครับพี่เดี๋ยว ผมส่งกลับแล้วผมส่งบิลค่าขนส่งไปให้ครับครับพี่ ขอบคุณครับพี่